สวัสดีครับ ผมสกายครับ MSC สกายนะครับ จากทีม MS ชลบุรีครับ Marvel Super War นะครับ ข้อที่ 1 ผมเป็นคนที่เล่นกีฬาได้เกือบทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบกีฬาแปลกๆแบบลาครอสหรือสควอชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบาสเกตบอลได้หมดเบสบอลไอซ์ฮอกกี้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าผมอะไม่เล่นฟุตบอล คือตั้งแต่แบบว่าเหมือนตั้งแต่โตมาก็ไม่ได้แตะฟุตบอลเลย เป็นกีฬาเดียวที่ผมไม่ได้เล่นนะครับ ข้อ2นะครับผมเป็นคนถนัดซ้าย แต่ว่าถ้าคนอื่นมาเห็นผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่เขียนขวา แล้วก็กินข้าวเนี่ยก็จะกินเหมือนคนปกติ คือเหมือนถูกฝึกมาว่าเวลาเขียนกับกินข้าวเนี่ยผมต้องกินให้เหมือนคนปกติ แต่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยเล่นกีฬาอะไรก็จะใช้มือซ้ายตลอดครับ ข้อ3นะครับผมเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟครับแต่ว่าจะดื่มทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นชาไม่ว่าจะเป็นชาอะไรก็ได้ชาจีนชาเขียวชาญี่ปุ่นชาทุกอย่างคือชอบกินชามาก แต่ว่าจะไม่ดื่มกาแฟเลยครับ ข้อ4เนี่ยครับผมเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นครับผมสามารถกินอาหารญี่ปุ่นได้ทุกรูปแบบเลยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นซูชิซาชิมิเทริยากิเทปันยากิอะไรชอบทานหมดเลย แต่ว่าจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่รับประทานครับจะเป็นอูนินะครับผมรู้สึกว่าเคยทานแล้ว มันไม่ชอบครับก็เลยหลังจากนั้นก็เลิกทานอูนิเลยครับแต่ว่าทานอย่างอื่นได้หมด ข้อ5นะครับทุกคนอาจจะมองว่าผมเป็นคนที่อาจจะแบบว่าผมหยักโศกหรือว่าผมหยิกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเด็กผมตรงมาก ผมตรงแบบตรงแด่วเลยแล้วก็แบบมันเงา แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงประมาณอายุ6ขวบ ผมเหมือนแบบว่ามีไอดอลเป็นเดวิดเบคแฮมก็เลยไปตัดทรง skinhead นะ แล้วคุณแม่เหมือนคุณแม่เขาจะหลับ พอคุณแม่ตื่นมาอีกทีนึงเนี่ยคือผมหายหมดแล้ว กลายเป็นแบบแทบจะลองหวีเลย แล้วหลังจากนั้นนะพอผมยาวขึ้นมาใหม่ก็คือแบบว่าเริ่มหยิกขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 Fact About ของ MSC Sky นะครับ EP หน้าจะเป็นใครรอติดตามชมได้ที่แฟนเพจ Facebook MS ชลบุรีนะครับ แล้วก็ YouTube MS ชลบุรีนะครับสำหรับทีมผมขอฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ เป็น Facebook MS ชลบุรี Mobile Mobile นะครับ